มืดจริงๆครับ วันนี้ผม downhill ลงมา มือซ้ายถือ กิมบอล มือขวาจับแฮนด์ ใจแอนครับ โชคดีนะครับ วันนี้พาไฟหน้าดวงใหม่มา สว่างหน่อยครับ มีรถสวนมาครับ กิมบอลรุ่นนี้เขาดีไซน์มาไว้ให้เดินครับ <laughs> ผมเอามา downhill เลยครับ มีสั่นบ้างไม่ว่ากันนะครับ
Kilometers in 1 hour 40 minutes 59 seconds. Lap time 3 minutes 23 seconds.
มีพลิ้วบ้างครับ เป็นการทดสอบ Gimbal ครับ Lampart ครับ โอ้พลิ้วเยอะเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าสภาพการสั่นสะเทือนไม่มาก การ balancer ของ3แกนก็ทำงานดีครับ แต่ถ้าความสั่นสะเทือนเยอะ 3แกนก็เอาไม่อยู่ครับสะบัดเลยครับ อย่างภาพที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ครับไปนิ่มๆทรงตัวได้ดีครับ ไม่สะบัดเลยครับ ตอนนี้ วันนี้ ผมกำลังติดต่อกุ้งเมจิก จะสั่ง ตัว accessory ขายึด ของ Osmo มายึดกับแฮนด์จักรยานครับ แล้วของมาเมื่อไหร่จะได้มา test กันครับ ว่า Osmo มี gimbal 3แกนในตัว จะรับแรงสั่นสะเทือนของจักรยานไหวแค่ไหนครับ เดี๋ยว พอดีผมจะเปลี่ยนเกียร์ ไปโดน สะบัดครับผมขอเปลี่ยนมือหน่อยครับ ทรงตัวดีๆครับอย่าล้มนะครับ โอเคครับ ผมเปลี่ยนมือ จาก มือซ้ายถือกิมบอลมาเป็นมือขวาเพราะว่ามือซ้ายผมต้องการเปลี่ยนใช้ในการเปลี่ยนเกียร์ของจานหน้า
147 minutes 54 seconds.
เปลี่ยนกดสับจานหน้าของ Giant ครับ ถ้า ผมสรุปอย่างนี้ครับ3แกน ของ Gimbal Lampart มันจะรองรับความสั่นสะเทือนได้ในระดับหนึ่งครับ ถ้าสั่นสะเทือนมาก มันก็จะสะบัดไปสะบัดมาครับ นี่ครับ ถ้าแบบไปนิ่มๆมันก็จะทรงตัวได้ดีครับ Stabilizer ก็จะไม่สะบัดครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไปนิ่มๆ ความสั่นสะเทือนไม่มาก มันก็จะไม่สะบัด ตราบใดที่ ความสั่นสะเทือนมาก มอเตอร์3แกนมันก็จะสะบัดครับ เป็นการทดสอบ Gimbal Lampart ครับ feedback กลับไปให้ บริษัทแม่ Gimbal รับทราบด้วยครับ จะได้พัฒนารุ่นต่อไปครับ ให้สามารถถอด handle แล้วก็มาทำจุดยึดจักรยานได้ครับ เพื่อจะจับ โทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน ในการถ่ายคลิปหรือในการ Live ทั้ง Live YouTube ทั้ง Live Facebook ไปด้วยปั่นไปด้วย ฝากถึง CEO Lampart ครับ ดีไซน์รุ่นใหม่ครับ ผม feedback ให้แล้วนะครับ นี่ test ให้ด้วยนะครับ ขอผมเปลี่ยนมือครับ เดี๋ยวสลับกล้อง มาดูภาพด้านหน้ากันครับ นี่ครับเจอแรงสั่นสะเทือนสะบัดเลยครับ พอผมเอามือแฮนเดิล ไปจับแฮนด์เพื่อจะทรงตัวมือซ้าย จับ gimbal ด้วยจับแฮนด์รถด้วย มันก็เลยสั่นสะเทือนทำให้มันสะบัด แต่ตราบใดที่ผมถืออยู่เฉยๆแบบนี้มันไม่สะบัดครับ ด้าน ขวามือที่เห็นนี่คือ ศูนย์ประชุมนานาชาติ มอ.ครับ อยู่ โซนถนนปุณกันหาดใหญ่ เห็นไหมครับ มานิ่มๆมันก็ทรงตัวได้แบบนิ่มๆ ตอนนี้เราก็ downhill ลงมาถึงด้านล่างตรงข้ามศูนย์ประชุมมอ.ครับ เป็นจุดสตาร์ทแล้วก็เป็นจุด stop เรามา stop ที่นี่ครับ
ว่ากูจะจำได้แล้ว
ขาลงมา จอดด้วยสะบัดด้วย 17 นาที ขอบคุณที่ติดตาม TaluiTamtawan นี่ครับ ถ้าไม่มีหัวหน้าหมี ผมก็คงไม่ได้ปั่นขึ้น เจดีย์ สแตนเลสครับ เพราะว่า ปั่นคนเดียวอันตรายครับ ขอบคุณที่ติดตาม